เครื่องเครื่องจากเรียนไปฝั่งนี้ครับ จากฝั่งนี้ อะไรแล้วแต่คุณเครื่องหรือยังไงหัวเลเซอร์อยู่ตรงไหนตอนเราเปิดพอจะหาริมสวิตช์สวิตช์มีสองตัว
อ่า
นะมีสองตัวก็คือตัวนี้วิ่งมาติดอย่างนี้ อันนี้ก็จะวิ่งแตะอยู่ตรงนี้ แล้วก็หาอยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้คือ
โอเคเขาก็จะไปเซ็ตตรงนี้
ใช่แล้วก็เราก็แผ่นวางเวลาแผ่นวางแล้วก็ ให้มันชิดตรงมุม บางทีเราไปวางตามแนวตรงใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแต่แผ่นเรานี้มาวางเอียงมันก็ไม่ได้
อ๋อ
เราก็เลยเอาใช่เราก็เลยเอานี่มามาชิดตรงนี้ชิดมุมไป
ต้อง
ยาวมุมไป คราวนี้เราขยับหัวเลเซอร์มาอยู่ตรงช่วงนี้เนาะเห็นไหมแสงมันไม่ตรงเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดนี่นี่วัดครับ
อันนี้คือขยับ
ขยับลิฟต์ขึ้น นะแสงมันไม่ตรงเห็นไหมฮะ เราก็จะใช้ตัวหกเหลี่ยม ตรงนี้ ที่อยู่บนฝั่งนี้นะ ตั้งเรื่องนี้เอง อืม แล้วกด test ตัวนี้ นะ ประมาณนี้แสงสีแดงก็คือตำแหน่งในการ ตัดจะบอก guideline เฉย เวลาเราวางแผ่นแล้วก็วางประมาณนี้ ประมาณนี้
คำว่าตรงไม่ตรงของพี่เมื่อกี้คือ
เป็น guideline บอกไงว่ามันแสงจะหล่นมาตรงไหน นี่นะแค่นี้เองนะอาจจะมีตอนแรกมันเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้นะมันก็ไม่ตรงอันนี้เราต้องปรับให้มันแสงมันตรงอย่างนี้
อืม
มันเป็น guideline ครับตัวนี้ guideline อย่างเงี้ยสมมติเราไม่ใช้ตัวนี้วัดใช่ไหม สมมติเราไม่ใช้ตัวนี้วัดใช่ไหมอ่ะแล้วก็มองจากแสงให้มันตรงก็พอเพราะว่ามันปรับขึ้นลงได้ พอยิ่งถ้าเพราะแฉะแสงมาทางด้านเฉียงไงถ้าเอาลงแสงก็ไปทางอื่นใช่ไหม
อ๋อโอเค
อ่าโอเค อ่า open แล้วตอนนี้ก็ได้ที่เราเปิดตรงนี้ไว้เราจะขึ้นตรงนี้อ่ะเปิดปุ๊บ อ่าจากนั้นนะครับเราตัดชิ้นงานมันจะมีสองหน้าต่างนะเห็นไหมฮะก็คือไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะ อ่าตัวอันนี้ไม่ใช้ก็มีตัวที่ corridor นะ อ่าเราใช้ตัวที่มีตรงแถบบาร์ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เรา
มันจะต่างกันตรงที่มันมีเครื่องมือตรงนี้
อ่าเราตัดชิ้นงานนี้เราแค่ข้อแบบนี้เองเห็นไหมฮะถ้าเราติ๊กอ่ะถ้ายังไม่กรุ๊ปมันจะมันจะเป็นแค่เส้นเดียวแบบนี้เห็นไหมฮะอ่าถ้าเรากรุ๊ป
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เราคุมไว้หมดแล้วทุกกลุ่ม
ไว้แล้ว อ่านี่เรากรุ๊ปเอาไว้เป็นกลุ่ม แล้วก็สามารถสั่งตัดตรงนี้ปุ๊บ อ่าคราวนี้ขยับก็แค่คลิกที่ตรงนี้นะครับนะเครื่องขยับละ
ให้มันมาตรงนี้ได้ยังไงครับพี่
ยังไม่ได้เปิด
ทำไมมันเลื่อนมาตรงนี้ได้เลย
ก็เราเราเปิดตรงนี้ไงสมมติเราตรงนี้เนาะอ่าอันนี้ก็ออกแบบใช่ไหมออกแบบปกติไปเลยหรือพี่จะมาออกแบบหน้านี้ก็ได้นะอ่า
อ่า
เนี่ยคลิกไป อ่า เห็นนะเราออกแบบตรงนี้เลยก็ได้ เนี่ยแต่เราตัดเราแค่ครอบแบบนี้เฉย
ครับ
นะฮะอ่าแล้วก็สั่งตัดตัวนี้ อ่าเห็นไหมแล้วก็ขยับเครื่องขยับแต่ว่ามันยังตัดไม่ได้เพราะมันต้องมีตัวนี้ด้วย
โอเค เราขยับเมาส์เครื่องก็ขยับด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่ลองขยับตัวนี้ครับ เห็นไหม
อ๋อเนี่ย
เราก็ทำให้แสงสีแดงมันอยู่ตรงมุม
โอเค ผมเข้าใจแล้วตอนแรกผมไม่เข้าใจว่ามัน มันรู้ได้ไงว่าเราจะตัดตรงไหน
ขยับยังไง อ่าเนี่ยเราขยับนี้ก็ได้ นะ
ใช้ลูกศร
อันนี้ก็ได้มันจะไปทีละห้ามิลนะครับตรงนี้อ่านี่ก็ต้องเสียบตรงนี้มา แต่ว่าช่องของพี่เนี่ยมันมันน้อย พอดีเลยครบเลยครบลงตัว อ่าโอเค ตัดแล้วนะ ปึ๊บ นี่ ก็เหรียญที่พี่ออกแบบหรือที่วัดตอนนี้ใช่ไหมมันก็จะพอดีประมาณนี้มันก็จะได้ขนาด
อืม
อ่าแค่นั้นเองอันนี้คือเส้นสีฟ้าที่ตรงนี้แต่จะมีกลิ่น แต่จะมีพัดลมดูดไป
พัดลมคือมีเครื่องไอ้น้ำใช่ไหม
ใช่
มันไม่ควรจะอยู่ในห้องแอร์
อยู่ได้ผมก็อยู่ห้องแอร์
มันต้องมีท่อ แต่มันต้องมีที่ดูด
แต่ว่า ต้องปล่อยเขาออกไปฝาไม่ได้ปิดไงเพื่อให้มองให้มองได้มองเห็นความจริงปิดฝามันไม่มีกลิ่นแล้ว เออ อ่าที่เอามัดมาวางตรงนี้อย่าไปถึง มัดมาวางตรงนี้ อ่าพี่ก็หยิบแผ่นนี้ก็เลยขึ้นมา ปึ๊บอ่า เอาวางตรงนี้ อันนี้แล้วพี่ก็ลองทาบดู อย่างเงี้ย เห็นไหมพอดีเลย ลมไฟก็จะเข้าเลย
อ๋อตอนนี้เราต้องไปปิ้งก่อน
ใช่โอเค อยากมาวางได้
อ๋อ
ได้เลยครับ อ่าหรือไม่พี่ใช้ตัวนี้ก็ได้ลูกศรจะง่าย
คือ คือมันต้องเล็งอย่างนี้
อ่าโอเคอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตรงมุมพอดีเออโอเคจากนั้นพี่ก็สั่งตัดได้เลย
อ๋อ
สตาร์ท สตาร์ทตัวนี้ อันนี้คือ speed เจ็ดเห็นไหมเราใช้ประมาณนี้
อันนี้คือเราเซตมาแล้วแล้วก็
ใช่ใช่ได้เรียบร้อยแล้ว ตัดได้เลย เครื่องก็จะตัด อันนี้คือตรงลมเปิดลม แต่ยังไม่แต่เราไม่ต้องเปิดเพราะเราลอกกระดาษแล้วไงถ้าไม่ลอกกระดาษก็เปิดลม แต่ว่าถ้าลอกถ้าไม่ลอกกระดาษอะเวลาตัดอะมันจะเป็นเส้นๆเวลากดฝามันจะเป็นรอยมันไม่สวยมันเป็นเทคนิคก็เลยต้องลอกกระดาษออก
แต่ข้างหลังไม่ลอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ชินหา
เร็วครับเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเรารับได้เลยเหมือนตัดผมใช้เวลาเท่ากันเลย
แต่มันจะไปยากตอนลงน้ำอะไรนะน้ำยาอะไร
น้ำยาไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆให้ดู งานมือบอกเลยว่ายากแต่งานเลเซอร์ไม่ยากมันจะมีวิธีของมัน
อืม นี่คือ speed เจ็ด
ใช่ จะเอาเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่สวย มันจะไม่มันจะไม่ใสอะไรเงี้ย อ่าอันนี้เราก็ได้แล้ว งาน จะฝั่งนี้ โอเค ไอชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่มาตรงนี้ครับพี่ เห็นไหมอันนี้คือบล็อก ที่ไปกดฝาฝาได้ตรงนี้
ครับ
กดเสร็จก็บล็อกก็มาใส่ตรงนี้ไง นี่คืองานใส อันนี้คือชุดสี่เหลี่ยมที่ทำรูที่มีรูนะคือเรียกว่าบล็อกบล็อกนั่นก็มีความหนาประมาณสองมิลสำหรับงานใสแต่ถ้าเป็นพวกงานแบบว่า พระชิ้นหนาแล้วก็บล็อกก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ อืมอ่าประมาณนี้
แต่ว่าไอ้ที่จะมากดก็คือต้องเท่าอันนี้ป่ะ
ครับที่มากดก็คือ
ที่มากดใส่เนี่ย
วิธีการลนไฟนะครับ จับครีมจากแบบนี้ เป็นแบบนี้ฮะ
อ่าตรง
ตรงก็วางลง มันจะอ่อนใช่ไหมพอมันอ่อนเสร็จจะบิดครีมขึ้นแบบนี้อ่า แล้วก็สะบัดครีมมานะอ่า
วิ่งสองด้าน
ใช่แล้วก็แค่นี้เอง อืม แล้วก็มือซ้ายแล้วก็เตรียม จากนั้นนะครับแล้วก็วางนะครับวางแบบนี้ วางแล้วก็ใช้มือประคองหน่อย อ่าแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้วางลงไปประคองแบบนี้ เล็ง ปึ๊บอ่าแล้วก็ใช้ตัวนี้กดลงมา เท้าเหยียบลมจะดันขึ้น
อ๋อ
อ่านี่ครับผมกลัวง่ายมันไอ้นี่ไง มันโลกหมุนนะ <laughs> จะทำไว้ให้โลกมันหมุน
เก้าอี้บาร์เก้าอี้บาร์
<laughs> ใช่ โอเคแค่นี้เองประมาณนี้ง่ายในการทำฝา
แล้วก็ทิ้งไว้พักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวก่อน
ให้มันขึ้นใช่ไหม
เนี่ยถ้าอยากให้โป่งมากก็อืม ก็ดันขึ้น เนี่ย โอเคเห็นนะอ่าโอเคอันนี้พี่พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
อ่าเนี่ยก็คือเราจะเอาอ่าขั้นตอนต่อมานะครับ อ่า นี่ก็ลนไฟเหมือนเดิม อืม มีห่วงมันจะยากหน่อย
เราทำตัวยากซะด้วย
อืม อืม
อันนี้ไม่ต้องนิ่มมากนะ
ก็นิ่มๆหน่อยเพราะจะให้มันรัดได้ไง เพราะที่ที่ตอนแรกที่ให้ดูมันจะฟิตๆใช่ไหมฮะอ่ะแต่พี่จะฝาแล้วผมหน่อยมันต้องใช้ประคอง อ่า นี่ เนี่ยมันจะเด้งๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มาวางแบบนี้ เห็นไหมครับก็ใช้มือหน่อยนิดเดียวเห็นไหม นี่แค่นี้เอง ก็อันนี้กด เก็บห่วงเรียบร้อย
นี่คือล็อกล็อกเหรียญเลย
ล็อกเหรียญเลยครับแล้วกดไว้ให้แกนมันตรงนะ กดออกมาให้แกนมันตรง เดี๋ยวเราเดินนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ยังเลย
ยังนี่กำลังสาธิตอยู่ครับ <laughs> ฝ่ายผลิตถามแล้ว
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ยากหรอกครับ นี่เองแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้
อ๋อโอเค
อ่า โอเค
นี่เขาเรียกว่ากรอบงาน
อ่าโอเคแล้วสังเกตดูฝานะผมจะเอาฝาโป่งขึ้นหน้านะครับ
อืม
ฝาโป่งขึ้นหน้า
ที่มันโป่งโป่งมากกว่ากันเพราะแรงดันลมมันใช่ป่ะ
อ๋อ
อ่าโอเคจะหงายเงิบอย่างเดียวเลย
ต้องเลือกนิดนึง
<laughs> แต่น้ำยาเราใช้แบบนี้
เอาไม่ต้องฉีดสลิงเลยเหรอ
มือ ไม่ต้องวิธีใหม่อ่า
เอา เอาแล้วไง
อย่างนี้นะครับนี่ครับหยดเป็นไข่ปลาอย่างนี้นะครับอย่างนี้ขอบๆนะครับ อืม ถ้าไม่งั้นถ้าพี่ซื้อท่านพี่ก็ต้องเสียตังค์อีกซื้ออีกใช่ไหมอ่านี่ เอาวางแบบนี้เองวางลงไปดูมือผมนะผมจะทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้
อ่า
วางลงไปปุ๊บมันดูดของมันเองเลยใช่ไหมมันยังไม่แห้ง เราก็มาขยับมันได้
น้ำยามันมีความหนืด
ไม่ต้องใช้ ฉีดแล้ว
ใช่ครับโลกมันเปลี่ยน
หนีบเอาเลย
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ปุ๊บน่ะนี่อ่าเดี๋ยวผมอะ
เนี่ยไอ้เวลาหนีบเนี่ยมันไม่เข้าไปที่องค์พระเหรอพี่
ไม่เข้าไม่เข้าเพราะฝามันยกไง ใช่ไหม อ่ามันไม่เข้าไปพระเพราะฝามันยกไงมันมีขอบมันมีสันมัน
อ๋อเหรอ
ใช
อันเนี้ยขั้นตอนเนี้ยผมกลัวว่าสมมติพระเขามีราคาใช่ไหม
่ อ๋อ ไม่หรอก อ่าเห็นไหมฮะ
พระมีราคาเขาต้องทำอีกแบบหนึ่ง
อ่า เนี่ยก็คือเราสามารถขยับได้ นะ
ยังไม่ติด
อ่ายังไม่ติดใช่ขยับได้เนี่ย
แล้วมันก็ใส่เองเหรอน้ำยานั้นน่ะ
อ๋อ
ใช่น้ำยานี้จะใสกว่าน้ำยาตัวเก่าเดี๋ยวก็ใส่เครื่องอบยู
มันเป็น มันเป็น ยูวี
วี
ใช่ไหมที่คุณยายบอก
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เรียบร้อย โอ้โหถ้าอย่างนี้
อืม พอดีก็เหลือตัดใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ถ้ามันมันเยอะเกิน
ค่ะแต่ขั้นตอนสุดท้าย
ตัดใช้อะไรตัดอ่ะ
เครื่องเหรอคะ
เครื่อง
ตัดก็เสร็จเลยพี่เบียร์
ใช่
แต่ตามนี้เลย
มือทำแบบนี้ทำลักษณะ
อย่างนี้
มือไว้บนนี้จะได้ไม่ต้องหล่น
อืม
แล้วก็หยด
อย่าบีบนะอ่าเหยาะ
แปะแปะ
แตะลงไป อ่าแตะเว้นเว้นระยะด้วยนะครับอ่าระยะอ่าแตะไปนิดเดียวค่ะนั่นแหละ หยดให้มันเล็กกว่านี้หน่อยนึงอ่า แต่เก่งไปจะลากได้เลย
ได้ไหม
โอเคได้แล้วนี้วางวางเสร็จแล้วเอาฝาอยู่ตรงนี้ อ่ามือก็ใช้มือเดิมพอวางเสร็จเอานิ้วโป้งกดนะ วางก่อนอ่าโอเคแล้วเล็งให้มันให้มันตรง อืมแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบอันบนก่อนแบบนี้ค่อยๆค่อยๆอ่าบีบมันอ่า แล้วก็ค่อยปล่อยลงนะอย่าปล่อยแบบอ่าโอเคแล้วจากนั้นเราก็มาเล็งดูก่อนเล็งดูก่อนพี่ เล็งดูก่อนว่าโอเคมันตรงไหมมีการเอียงอะไรไหมอ่าถ้ามันเอาลงมาขยับมาได้ก็ขยับมันลงมานะ
อ๋อ
อ่าจากนั้นก็หนีบตรงนี้อ่าหนีบท้าย
หนีบบนหนีบล่าง
อ่าหนีบบนหนีบล่างก่อนอ่า อ่ะแล้วก็สังเกตดูอ่ะมองมองดูก่อนว่ามันตรงไหมอ่าโอเคตรงเนาะ
น่าจะได้นะ
อ่ะจากนั้นการหนีบซ้ายหนีบขวาเข้าเครื่องอบ ยู วี ได้เลยครับอันนี้หนีบให้ให้ถึงแกน อ่าโอเค
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า อ่าโอเคเข้าเครื่องได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ก็มาสั่งตัดเหมือนเดิม speed นี่ก็ลดมาเหลือเจ็ดอ่าก็สั่ง enter อ่าก็ตัดปกติแล้ว
เมื่อกี้เราลดลง
อ่าผมเพิ่มขึ้นไปแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้ไฟก็จะอยู่ที่เจ็ด
อ่า
เจ็ดนี่คือขาดแน่นอน
ขาดแน่นอน เมื่อกี้ลดลงมาให้มันบางๆไงเพราะเราจะไม่อยากให้ขาด อันนี้คือ
คือตัวเลขเยอะ คือลดเหรอ
ยิ่งแรง
อ๋อ
ใช่ อ่าตัดสองรอบเพื่อความสวยงาม ง่ายนะพี่ไม่ยากนะ
ไอ้ขั้นตอนที่ผม กังวลก็คือไอ้ลงน้ำยา
โอเค
เห็นอย่างนี้ไม่ไม่กังวลแล้ว
ไม่กังวลแล้ว ผมว่าพอใจในช่องน้ำใส ทุกภาค
อะไรนะครับ
ช่องน้ำใส ใช่อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งหยุดอ่า นี่นะครับ
เรียบร้อย
สว่านก็ต้องใช้เลยนะ นี่ครับ นี่
โอเคได้ไหมครับ
อ่า สักทีนึง อย่าลืมเหยียบตรงนี้นะครับ
มันได้แล้วเนาะ
โอเคเอาละครับ โอเคอันนี้อันนี้นี่นี่ที่ที่อยู่ตรงนั้น อันนี้ออกมาอ่าโอเคกดเลย กดลงไป ปึ๊บ
ไม่ลง
อ่าไม่ ลงใช่ไหมฮะ เอาเน่นตัวกดนี้ลงไปครับ นี่กดตัวนี้สีแดงดึงอ่านั่นแหละเท้าเหยียบอ่าโอเค
เหยียบลมเปล่า
ใช่เหยียบไปเลยค้างไว้เลยครับ ลมมันจะเป่า
เอาเลยแล้วพี่เบียร์
ค่อยมาจุดขอบ ช่วงขอบเลย เพราะว่าถ้าเมื่อกี้มันจะได้แค่ตรงกลาง
ชอบชอบชอบ ชอบไหม ชอบก่อนนะนะ
แล้วก็สุดท้ายจะสวยเท่านี้ แล้วก็ขอบนอกเนี่ยค่ะ ขอบนอกใช้เกียร์เหมือนกันเกียร์ออก
สวยรอยหมด
ไม่ได้ทำสวยก่อนนะ
ใช่ ผมก็ทำแบบนี้ก่อน
อืม
ใช้กิฟต์หนีบ
อ๋อ อันนี้คือการไล่น้ำยาเลย
อ๋อเราจะพี่เห็นตรงร่องไหม จะมีช่องว่างเลยนะ
อ่าอ่า
อะไรเราเอาน้ำยาเข้าใส่ น้ำยาตรงนี้ที่เป็นขวดสีน้ำตาลนะ
ครับ
ใส่
อ๋อ จะวิ่งเลยอ่ะ
ใช่ แค่นี้เอง รอพักประมาณหนึ่งนาที แค่นั้นเอง
ไม่จริงเลย นึกว่าเราจะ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 
ใช่ ไม่ใช่ เพราะเราหนีบหนีบหนีบตรงนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำยามันปิ้นออกมา
ให้ช่องว่างมัน
เข้าใจแล้ว
ความความจริงต้องไปปัดเงาอันนี้ก่อน แต่ไม่งั้นเราต้องเอากระดาษทรายมาขัด ขัดขอบทีนี้ปัดเงาเดี๋ยวมันเป็นรอยต่อไงแต่ผมจะติดตอนสุดท้าย
อืม เรียบร้อยแล้ว
รอ
ถ้าถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้ ต้อง ทำม่านเนาะ
จริงๆแล้วว่าพี่เอาง่ายๆนะฟิล์มอ่ะพี่สั่งฟิล์มแล้วก็ได้